เหรียญมีสองด้านเสมอ อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนค่ะ บางคนอาจจะมองว่าคนคนหนึ่งสวยงามมาก แต่บางคนกลับมองว่า เอ้ย เขาก็ไม่ได้สวยพิเศษเลิศเลอนะ บางคนอาจจะมองว่าแจกันดอกไม้ช่อนี้ดูพิเศษดู perfect บางคนก็บอกว่ามันธรรมดานะ มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนค่ะ เช่นเดียวกับคำว่าเหรียญมีสองด้านเสมอ ซึ่งแน่นอนในชีวิตจริงก็เช่นเดียวกันค่ะ คนที่ชนะกับคนที่พ่ายแพ้ ก็เจอสิ่งต่างๆ อาจจะไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่มีความล้มเหลวเกิดขึ้น คนที่ชนะก็มองความล้มเหลวเป็นอีกแบบ คนที่พ่ายแพ้ก็มองความล้มเหลวเป็นอีกแบบหนึ่ง ความจริงก็คือ ผู้แพ้ไม่ได้พ่ายแพ้เพราะความล้มเหลว แต่เพราะทัศนคติที่เขามีต่อความล้มเหลวต่างหาก และผู้ชนะก็เช่นเดียวกันค่ะ พวกเขาไม่ได้ชนะเพราะไม่เคยล้มเหลว แต่เพราะรู้จักใช้ความล้มเหลวเป็นแรงบันดาลใจ ความล้มเหลวเป็นแรงผลักดัน เพราะฉะนั้นคำว่าความล้มเหลวคำเดียว มันช่างต่างกันเหลือเกิน ระหว่างผู้แพ้และผู้ชนะค่ะ ผู้ชนะบอกว่าความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ในขณะเดียวกันค่ะ ผู้แพ้มองว่าความล้มเหลว เป็นจุดจบแห่งความพ่ายแพ้ของเขา วันนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้เช่นนี้แล้วว่า ต่อให้คุณมีความล้มเหลว คุณก็เลือกได้ค่ะ เลือกที่จะเป็นคนที่พ่ายแพ้ จำนนต่อความล้มเหลวนั้น หรือคุณเลือกที่จะใช้ความล้มเหลวนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั่นเองค่ะ มันอยู่ที่มุมมอง มันอยู่ที่ทัศนคติของแต่ละคนว่า คุณจะกำหนดว่าคุณจะลงเอยในฐานะผู้แพ้หรือผู้ชนะเท่านั้นเอง เพราะทั้งสองอย่างเกิดขึ้นได้พอๆกันในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ค่ะ ถ้าคุณลองถามหรือถ้าคุณเคยอ่านประสบการณ์ หรือถ้าคุณเรียนรู้ประสบการณ์ของมหาเศรษฐีของคนที่สำเร็จ เกือบจะเรียกว่า 100% ของคนที่สำเร็จนั้นค่ะ ล้วนผ่านเรื่องราวของความล้มเหลวมาแล้วทั้งนั้น ล้วนผ่านเรื่องราวของสิ่งที่คนที่พ่ายแพ้เคยผ่านเหมือนเหมือนกันมาทั้งนั้นค่ะ แต่เขาต่างหากเป็นผู้เลือก เขาเลือกที่จะเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้น เขาเลือกที่จะมองความล้มเหลวนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่เขาต้องคว้ามันมาให้ได้ เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่เขามองเห็นมันชัดเจนตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ในอนาคต ในขณะเดียวกันค่ะ คนที่พ่ายแพ้ กลับมองว่าชีวิตฉัน คงเจอแต่ความล้มเหลวแบบนี้แหละ ไปต่อไม่ได้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดถึงเรื่องความล้มเหลวซ้ำๆ ย้ำๆ คุณก็จะไม่มีวันเจอหนทางของความสำเร็จเลยค่ะ เพราะคุณจะไม่เกิดการเรียนรู้ คุณจะไม่มองให้ชัดว่าจริงๆแล้ว มันก็แค่ความล้มเหลวเท่านั้น มันไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิต มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนใครบางคนก็ได้ ถ้าคุณเปิดใจที่จะเรียนรู้ และก็รู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับความล้มเหลวนั้น เรียนรู้ที่จะเลือกมองว่าความล้มเหลวนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตคุณค่ะ เหรียญมีสองด้านเสมอค่ะ วันนี้แม้ว่าอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะมองความล้มเหลวเป็นความพ่ายแพ้ที่สุดของชีวิต แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะไปต่อ มันไม่มีอะไรสายเกินไปค่ะ ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ และเริ่มต้นมองความล้มเหลวใหม่ มันอยู่ที่คุณค่ะ หรือคุณจะรอจนกว่าไม่มีอะไรอีกแล้ว ที่มันจะล้มเหลวได้อีก ฉันยอมตายไปกับความล้มเหลวนั้น หรือยอมปรับเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อชีวิตที่ดีกว่า คุณเท่านั้นค่ะ เป็นคนตอบ คุณเท่านั้นค่ะ เป็นคนกำหนดชีวิตของคุณเอง ไม่มีใครสามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณไม่ยอมเปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลงนั้นค่ะ